เอาด็อกนอนสบายเลยลูก ไหนไหน อะไรเขี่ยอะไรอีกอะ เขี่ยอะไรอีก เอ้ย ไหนดูซิดูซิ นอนเป็นคุณนายเลยมึงอะ ด็อก นอนเป็นคุณนายเลย สบายไหมล่ะลูก ฮะ ไหนแม่ดูซิไหนดูหน้าซิไหนดูหน้าด็อกซิ ดูหน้าด็อกซิดูหน้าด็อกซิ ฮะ นอนสบายเลย นอนเป็นคุณนายเลย ฮะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะไม่ได้อาบน้ำหลายวันหน้าหนาวไม่ได้อาบน้ำหลายวันฮะ ทำไมอะลูก นั่นแน่นั่นแน่ ให้ดูหน้าสิให้ดูหน้าสิ ด็อก ไหนดูหน้าสิจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือจับมือจับมือ จับมือจับมือเอ้ย เอ้ย บอกว่าจับมือจับมือยังมาเลียมือแม่อีกฮะ ไหนดูสิจับมือดิ ไหนดูสิดูกล้องดิ ฮะ เป็นอะไรเหงาจัง ฮะ ไม่ได้อาบน้ำหลายวัน หน้าหนาวไม่ได้อาบน้ำหลายวันเลยฮะ ไหนดูหน้าดิ ด็อก ไปไหนลูกไปไหน นอนเป็นคุณนายเลยฮะ นอนเป็นคุณนายเลยนอนเป็นคุณนายเลยลูก ไหนเงยหน้าขึ้นดู เงยหน้าขึ้นหัวหน้าของกล้องดิ เอ้ยดูดิดูดิดูดิ อะไรอ่ะ ไปกัดกับใครเข้ามาเนี่ยฮะ กัดกับใครเข้ามาหน้าเป็นแผลเต็มเลยลูกฮะ หน้าเป็นแผลเต็มเลยอ้อนอีกแล้วอ้อนอีกแล้ว อ้อนแล้วดอกอ้อนอีกแล้ว ดอกอ้อนอย่างเดียวเลย <laughs> อะไรอ่ะลูกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ อึ๊บนั่นแน่นั่นแน่ ดูดูดู ดูทำอะไรทำอะไรดูทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร ไม่เหงาจังหนาวไงลูกเออ ให้ดูหน้าดิห่วงหน้าอีกแยะ ฮะ หน้าหนาวไม่ได้อาบน้ำ2 วัน 3 วันแล้วเนี่ยเออ เป็นไร เป็นอะไรงอนแม่เหรอ ด็อก ลืมตาขึ้นมาดิเอออันนั้นแน่นั่นแน่เอ้ย หาเอ้ย เอ้ย อ้อนจังเลยอ้อนจังเลยอ้อนแม่จังเลย เอ้ อ้อนจังเลย ด็อกอ้อนจังเลยฮะ เสียงอะไรลูก เสียงอะไร ไปดูสิ เสียงอะไรลูก เสียงไก่มันหาอะไรดูดิ อันนั่นแน่ นั่นแน่ เออ นอนท่า นอนไม่ถนัดเหรอลูก นอนไม่ถนัด เอ้ย นอนไม่ถนัด เอ้ย นี่ เห็นไหม ด็อก หิวยัง หิวยังอะลูก เอาจับมือแม่หน่อยเร็ว จับมือแม่หน่อย เอาจับมือแม่หน่อย ด็อก ด็อก ด็อกเอ้ย เอาจับมือหน่อย จับมือหน่อยเร็ว ให้จับไม่ใช่ให้เลียลูก ไหนดูสิ เป็นไรเหงาจังวันเนี้ย ฮะ เป็นไรเหงาจัง ด็อกน้อยไปไหน ด็อกน้อยอ่ะ ฮะ ด็อกน้อยไปไหนลูก ด็อกน้อยไปไหนวะ ท่าทางจะรำคาญแม่นะเนี่ย ฮะ ง่วงไง ง่วงก็พอ เอาแค่นี้แหละ